ผมต้องการให้พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ย เป็นพรรคการเมืองที่ดี เปลี่ยนแปลงการเมือง ไม่ต้องไปคิดว่าสมคิดเป็นนายกหรือไม่เป็นนายก ใครก็ได้เป็นนายก แต่สำคัญคือว่า พรรคของคุณเนี่ย ต้องทำเพื่อบ้านเมือง เมื่อกี้นักข่าวพยายามถามผม อาจารย์คะอาจารย์ขา สร้างอนาคตไทยจะรวมพรรคโน้นไหมพรรคนี้ไหม ถ้าการรวม เป็นเพียงการแค่เอาจำนวนตัวเลขสสที่ควรจะได้มารวมกัน เราไม่รวม แต่ถ้าเป็นการรวมเพราะว่าเกิดพลังต่อเนื่อง มีพลังผนึกร่วมกันในเรื่องนโยบาย ในเรื่องการเดินพื้นที่ อันนั้นสิเป็นการรวมกันเชิงอุดมการณ์นั่นจึงน่าสนใจ เป้าหมาย ไม่ใช่ซื้อสส ค่าตัวคนละห้าสิบล้านสมมุตินะ ผมได้ข่าวมา คนที่ซื้อเนี่ย เขาจะเอาตังค์จากไหน มันไม่เป็นวงจรอุบาทอีกเลย แล้วอย่างนี้เราจะมีประชาธิปไตยไปเพื่ออะไร ลูกหลานเราจะอยู่ในวงจรแบบนี้เลย คิดให้ดีครับ วันนี้ไม่ได้บอกว่าท่านต้องมาเลือกพรรคสร้างอนาคตไทย แต่ผมอยากจะเรียนท่านนิพิฏฐ์บอกว่า วันที่ผมเจอท่านนิพิฏฐ์ ผมมีความรู้สึกว่า พรรคประชาธิปัตย์ ตัดสินใจผิดแล้ว และจะเรียนท่านนิพิฏฐ์เลยว่า สงครามมันเกิด แต่ท่านไม่เป็นศพแน่ ท่านจะกลับมาอย่างสง่าผ่าเผย และไม่ใช่กลับมาคนเดียว กลับมาเป็นแผงใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นถ้าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ไม่มีพรรคอื่น จำไว้เลย ถ้าจำชื่อพรรคยาก ตอบไปเลยพรรคสมคิด สมคิด ชื่อเดิมเป็นคนจีนพ่อเป็นจีนเกิดมายากจน อยู่ห้องแถวสองชั้นครึ่งที่เยาวราชตลาดเก่าน้ำคลำเป็นยังไงรู้จักดี ฮั่นกวงคือชื่อผม ฮั่นกวงแปลว่าแสงสว่างอันสุขใส พ่อตั้งชื่อนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเกิดมาครอบครัวไม่ค่อยสุขใสหมอจี้ ธุรกิจล้มทุกคนจนหมด คนไม่เคยจนจะไม่รู้ว่าจนนั้นเป็นยังไง พอโตขึ้นมาเขาให้ชื่อสมคิด แปลว่าเกิดมาคิดทั้งวัน เราไม่ได้คิดเพื่อครอบครัวนะ เราคิดเพื่อบ้านเมือง ประเทศชาติส่วนรวม เรามีครอบครัวต่างครอบครัว ครอบครัวอะไรวะเยอะแยะหมด เรามีต่างครอบครัว แต่รวมกันแล้ว เป็นพลังสร้างประเทศไทย เอาละครับ วันนี้พอแล้ว แล้วก็ หวังอย่างยิ่งว่าพวกเรา จะก้าวข้ามความขัดแย้ง และก็หวังอย่างยิ่งที่จะเห็นพรรคการเมืองทั้งหลาย ก้าวข้ามความขัดแย้ง มันขัดแย้งมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ยิ่งวันสารวันเตี้ยลงทุกวัน ครับฝากผู้สมัครของเราสามท่านไว้ด้วยฝากท่านนิพิฏฐ์ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณ